คุณสร้างผลงานได้น่าประทับใจมากเลยนะเมื่อคืนเนี่ย
คุณก็เยี่ยมเช่นกัน
ทั้งหมดที่คุณต้องทำก็คือวาดแปลนก่อสร้างถ้าว่าสุหิตะเซ็นสัญญาเทเม็ดเงินเข้ามา คุณก็ได้เป็นหุ้นส่วนใหม่
ผมนึกว่าผมเป็นหุ้นส่วนคุณแล้ว
โว้วคาวบอย ผมบอกว่าถ้าในงานวัสุหิตะ คุณจะได้เลื่อนขั้น แต่ไม่ได้บอกว่าทันที
แต่ว่าผมบอกเมียผมไปแล้วอะ ใช้เงินล่วงหน้าไปแล้วด้วยอะ เอกสารพวกเนี้ยต้องทำเป็นเดือนๆเลยอะ
งั้นก็รีบลงมือสิ ว้าวปวดหัวตึบขึ้นมาซะอย่างนั้นแหละ โอ้ย โดนรถไฟชนทางขบวนหรือไงนะเนี่ย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
โอ้ลืมบอกคุณไป ผมไปแอวกับเจนีนเพื่อนของคุณมาแล้วนะ
หวังว่าเธอคงล่อแกเต็มคราบแล้วสินะ ไอ้หน้าบื้อเห็นแก่ตัว โอ้ ไม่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 ยังมีสำรอง เยี่ยม
ยิ่งคุณเริ่มลงมือ เร็วเท่าไหร่ คุณก็จะได้เป็นหุ้นส่วน เร็วเท่านั้นกลิ่นขี้ติดปากนี่
จริงเหรอ
สเตซี่ เธอใส่ ขี้ในข้าวเที่ยงของฉัน
ผมไปข้างนอกแล้วนะครับ
สเตซี่